สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่เข้ามากดติดตามและรับชมคลิปของผมเสมอมานะครับ ลองชมคันนี้บ้างนะครับ Toyota Corolla Altis นะครับ ตัวนี้ หนึ่งจุดหก ตัวธรรมดานะครับ Duo เจ็ด Speed เป็นอดีตแท็กซี่นะครับ ทำสภาพพร้อมใช้พร้อมขายเอกสารพร้อมโอนนะครับ ตัวนี้ ก็ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ทำสี สองเค มาตรฐานอู่ซ่อมโดยทั่วไปนะครับ ลองชมดูก่อนจะสวยถูกใจนะครับ ภายในก็ยังทรงใหม่ครับ รับรองว่าถูกใจแน่นอนถ้าใครชอบก็จะได้ปีได้ทรงได้สภาพแบบนี้นะครับ แล้วก็ซ่อมบำรุงดูแลสบายครับ แล้วก็อะไหล่ไม่แพงนี่ครับสำหรับใครที่สนใจอันนี้คือข้อดีนะครับ ลองชมดูนะครับ ถ้าสวยถูกใจเน้นให้ไปทดลองขับตรวจสอบสภาพรถนะครับ พาเพื่อนพาช่างไปช่วยตรวจสอบก็จะดีนะครับ ทรงนี้ก็ยังสวยครับ ร่วมสมัยไม่ตกยุคแน่นอนปี สองพันสิบสี่ นะครับ เอาไปใช้งานลองชมดูถูกใจหรือเปล่านะครับ มีรถแท็กซี่ปลดป้ายออกมาเยอะครับช่วงนี้ ตัวนี้ถือว่าเป็นปี สองพันสิบสี่ ก็ถือว่างามครับ ราคาแบบนี้ เพราะปี สิบ ปี สิบเอ็ด สิบสอง เขาจะขายกันแสนต้นๆนะครับ อันนี้ก็ขึ้นมาแสนหก และก็พวกเกียร์ออโต้ก็จะอยู่ประมาณสักสองแสนหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ลองชมดูก่อนนะครับ เปรียบเทียบสภาพชอบไหวก็จัดไปครับ ลองชมดูก่อนสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ก็จัดไฟแนนซ์ไม่ได้แล้วนะครับ ขายสดอย่างเดียวเท่านั้น ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามากดติดตามนะครับ หวังว่าจะช่วยเอื้ออำนวยให้พี่น้องสมาชิกได้เห็นรถสวยๆ เพื่อจะได้เลือกได้ชมเอาแบบที่ใช่ที่ชอบนะครับ เอาไว้ใช้งานกันนะครับ ตามกำลังตามความเหมาะสมของแต่ละทุกท่านนะครับ สำหรับผมก็ทำหน้าที่นำเสนอครับ จะพยายามหารถสวยๆ มีคุณภาพ แล้วก็ราคาย่อมเยา เอามาให้พี่น้องได้เลือกชมกันนะครับ มีทั้งรถบ้าน รถเต็นท์ รถแท็กซี่ปลดป้ายเลือกเลยครับ ก็ศึกษาจากข้อมูลที่ลงไปก่อนหน้านี้นะครับ เปรียบเทียบสภาพ เปรียบเทียบราคานะครับ สำหรับคันนี้ Altis แท็กซี่ปลดป้ายนะครับ ถ้าชอบก็เน้นให้โทรนะครับ